นุ
มายัง
ซานต้าซานต้าแล้ว ธนุคุ้นๆใช่ไหมธนุ
ภาพมันเริ่มกลับมาแล้ว
<laughs> ภาพมันชัดเจน เออนั่นเหมืองเนาะ
ร้อยกดหัว
แกไม่สตันละตันตาตันไหน
ตัน
ตันขัด skill มันไงจบแล้ว
ไปแล้ว
ภาพจำยังชัดเจน เย้โว้ยต้นคริสต์มาสตัวอันใหญ่อยากเอาข้างล่างอ่ะ
โหแจ่ม
หน้า
ดูดิต้นเบลเลอร์เนี่ยอยากเอาเนี่ย
เลยข้างล่าง ถ่ายรูปไว้ก่อนถ่ายรูปไว้ก่อนสวยสวย
นี่ซานต้าแบบแบบดันในนี่ว่ะดันดันคนยักษ์เพิ่งเห็นเหมือนกันนะถ่ายรูปดิถ่ายรูปยืนตรงนี้ตรงนี้ถ่ายรูปเร็วลงลงใน ยืนตรงนี้ ยืนมองต้นคริสต์มาสกันเร็ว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 ก่อนเกงเกอร์จะมา
ถ่ายรูป ถ่ายรูปไม่ลงเดี๋ยวโดนลงแขก
เออ อันไหนบังชื่อฉันนะเออ เอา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 เร็วๆยืนอย่าบังชื่อผม เอายืนสกีแล้วเอาวางก่อน กดก่อน
เปิบ
เพิ่งเคยเจอแบบไอ้นี่เหมือนกันทางไปลุย ไปฮะ แทงฮะ มาแล้ว
ผมปายานะครับ
ครับ เอาว่ะตอนนี้ขอมือพระการที่การเปิดกล่องนะครับต้องได้ skin แล้วนะ ใช่ไหมตานุตรงบอสนะเดี๋ยวเพิ่งรีบหยิบของนะ เอาหยบตรงบอสน่ะ
ผมต้องได้แล้ว skin
เฮ้ย ได้นี่ warp กลับไปเก็บเลยใช่ไหม
เฮ้ยได้แล้วก็ไปแจกวอลก่อน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยกูเกือบตายเหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหลบ skill ตานุ เดี๋ยวแทง
คุณสตันโคตรนาน
เฮ้ย
ว้าย อุ้ยแทงเกือบตายเหี้ย
โดนสตัน
อู้ยกูกูกู
โอไกลมากเลย
เฮ้ย
กู
โอ้หลุดชิบหายเอาไหม
ไหน
รีก่อนรีก่อนรีเลือดก่อนรีเลือดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวรีเลือดก่อนหลุดแล้วหลุดแล้ว หันหลังให้กล่องรีก่อนรีก่อนรีก่อนเอาใหม่เอาใหม่ ห้าวิห้าวิ รีกูดาวก่อน
ไม่มากระทืบสตันอย่างนาน
ก็แกต้องหันหลังให้กล่องเมื่อกี้แกหลุดเข้าไปตรงนู้น กดกดโล่ดิพอรู้ว่ามันจะกระทืบอ่ะกดโล่เลย skill หัว
ผมปา ผมปายาครับ
ครับเนี่ยยาพี่ต้องเอามาเยอะๆหลบ skill ไม่พอบอกเลยยี่สิบสามสิบขวดอะ
โอ้
ลองมันหลุดนะ พยายามมาอยู่มุมฝั่งเนี้ยหรือฝั่งนู้นน่ะ เดี๋ยวกระเด็นออกเกิน หลบ skill อะไรมันจะได้ไม่กระเด็นออกไปทาง ปากทาง
อะไรของมันวะ
หลบ skill ฮะ เหี้ย วงฮิว วงฮิว อุ้ยอุ้ยกูจะตันกูจะตันชิบหาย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 หลบ skill หลบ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  หลบตะโน่ กูโดน
มันมันตีผมไม่ได้หลบไปได้มันตีผม
stun โคตรนานอีอ่ะ เหี้ย โคตรนานเลยต้องรีบเคลียร์ละไปยาแล้วไปยาแล้ววางฮิววางฮิวโอ้ยเหี้ยโอ้โหเกือบแล้ว คนตายมาเปิดคนตายมาเปิด
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยกล่องได้อะไรอ่ะ แปดหมื่นจบแล้ว นี่ต้องจีบมาจบแล้วไม่ได้
อ่าได้หมวกได้หมวกมาใส่แล้ว
ได้หมวก
ดีใจด้วยครับ แงไม่ได้ skin แงแง
หมวกสองอัน
หมวกทั้ง
โอ้โห
จบ
สามอัน
ใครได้ต้นคริสต์มาสอ่ะ
แล้ว ในกล่องกล่องเปิดซิตานุมาเปิดกล่องดิ ตานุได้กล่องของขวัญว่ะ
ใครได้ต้นคริสต์มาส
เราก็ได้ ใครไม่เอาบริจาคกิวได้นะครับ ว่า
สองแสน
โอ้สองแสนป่ะน่าสองหมื่น
โอ้โห
ขอบคุณที่รับชมงามเย่วิวสวยอ่ะ สวัสดีครับ เนี่ย
ได้หมวกมาใส่